เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาดูทางด้านจังหวัดสงขลากันบ้างค่ะตอนนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสิบเจ็ดค่ะและก็มีการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่สี่รอบคัดเลือกภาคสี่สงขลาเกมไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับ ไปครับ
ที่ห้องประชุมหนึ่งนะคะชั้นห้าศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านนายอำพลพงษ์วงศ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมกับการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเจ็ดและการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่สี่รอบคัดเลือกภาคสี่สงขลาเกมโดยมีนายพิทักษ์สุวรรณวงศ์ในนามตัวแทนสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาทำหน้าที่เลขานุการที่ประชุมพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทยได้มอบหมายให้จังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้โดยการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเจ็ดรอบคัดเลือกภาคสี่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีการจัดแข่งขันจำนวน สิบสี่ สี่สิบหก ชนิดกีฬานะคะซึ่งจะมีการจัดแข่งขันจำนวน สี่สิบหก ชนิดกีฬาและกีฬาสาธิตจำนวน แปด ชนิดกีฬามีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ดจำนวน ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนและในการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่สี่รอบคัดเลือกภาคสี่ก็จะจัดขึ้นในวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดแข่งขันจำนวน สิบห้า ชนิดกีฬาค่ะซึ่งจะมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ในการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่สี่รอบคัดเลือกภาคสี่จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะ
ครับ
ซึ่งโดยการประชุมในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการปรึกษาหารือและชี้แจงรายละเอียดในการจัดการแข่งขันทั้งชนิดกีฬาในการจัดการแข่งขันสนามการแข่งขันตารางการแข่งขันงบประมาณสนับสนุนให้กับเจ้าภาพจัดการแข่งขันมอบหมายภารกิจหน้าที่รับผิดชอบเพื่อดำเนินการแต่งตั้งคำสั่งจังหวัดและชี้แจงชื่อเกมการแข่งขันรวมถึงสัญลักษณ์การแข่งขันพร้อมกับเน้นย้ำเรื่องของมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะให้นักกีฬานะคะป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัดและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเตรียมความพร้อมในการรับนักกีฬาด้วยค่ะ
ครับก็ดีใจนะครับสำหรับในส่วนของการขับเคลื่อนนะครับทางด้านการกีฬาก็
อืม
สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้นะครับก็มีการประชุมเตรียมการกันเรียบร้อยนักกีฬาก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เตรียมตัวกันได้นะครับเพราะเราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
อืม
สามสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่สี่นะครับรอบคัดเลือกภาคสี่ใช้ชื่อว่าสงขลาเกมนะครับเพราะฉะนั้นก็เพิ่มศักยภาพนะครับในการที่จะนำชื่อเสียงมาให้นะครับกับในส่วนของจังหวัดสงขลาและก็ยังเพิ่มในส่วนของศักยภาพความแข็งแรงของร่างกายอีกด้วยนะครับก็หยุดมาเป็นเวลานานรอบนี้
อืม ค่ะ อืม
ฝึกซ้อมเอาไว้แล้วก็สามารถที่จะแสดงฝีมือได้เลยใน
ค่ะ
การคัดเลือกภาคสี่สงขลาเกมครับ